Hilux Revo Prerunner Smart Cab E ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท งวดเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเหมียวเหมือนเดิมนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษนะคะ วันนี้เหมียวมีรถมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นกระบะนะคะ ยอดนิยมของคนไทยเลยนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo Prerunner Smart Cab E ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะ มาด้วยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมของ Toyota มากับ Toyota เลย เป็นแม็กโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เดิมทั้งคัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab E นะคะ เป็น Smart Cab E เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ระบบเกียร์นะคะ มี หก เกียร์นะคะ ตัวนี้มี หก เกียร์นะ เครื่อง สองจุดสี่ เป็นพวงมาลัย power มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นจอ สามารถบลูทูธเครื่องเล่นกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่ค่ะ เป็นถุงลมนิรภัยคู่ภายในนะคะ จะเป็นออกโทนออกสีดำนะคะ คุมโทนดำนะคะ เบาะเป็นเบาะกำมะหยี่น้ำตาลดำนะคะ ไมล์นะคะ ไมล์ของเราไม่เยอะนะคะ ไมล์แค่หกหมื่นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมหัวใจหลักของเขาเลยห้องเครื่องนะคะ ว่าจะสภาพนางฟ้าแค่ไหนนะคะ เรามาชมห้องเครื่องเขาเลยนะคะ หนักมาก อ่าตอนนี้เลยกัน เสียงยังนิ่งๆอยู่เลยนะคะ มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส เหมือนเดิมนะคะ เครื่องเดิมนะคะ เราการันตีเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีชนดูจากเพจนะคะ เพจยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะสำหรับเพจเครื่องของเขานะ คานเดิมเดิมทุกอย่างนะคะน็อตยังไม่มีการ เคลื่อนย้ายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะเป็นเจ้าของจับจองเป็นเจ้าของ ติดต่อเราได้ทางช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ มีที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ลูกค้าถามสามารถทักอิน inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่เราเปิดนะคะ คือช่อง YouTube นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกรับชมได้นะคะ เพียงพิมพ์คำว่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นเองนะคะ ส่วนช่องทางที่ติดต่อเหมียวได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ หก สาม นะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็คงต้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคันหน้านะคะเหมียวคงต้องไปแล้วนะกับรีโวคันนี้นะคะ พบกันใหม่กับคันถัดไปนะคะ ว่าเหมียวจะนำคันไหนมานำเสนอลูกค้าอีกวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย